สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรีนะฮะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel นะครับ วันนี้เรามากันกับ Unboxing Model อีกแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ยังเกี่ยวกับเกมนะ ผมเลยยังอยากเอามาลงช่องไงก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มันมีหลาย ๆ อย่างที่ผมอยากเอามาพูดในวิดีโอมากเลย ก็อย่างแรกนี่เป็นซีรีส์เกม NIKKE นะครับ Goddess of Victory เนาะก็อันนี้มาจาก Ichiban Kuji Chapter ไฟว์ นะครับ คือ Ichiban Kuji เนี่ยมันเป็นกาชาเนาะสุ่มจากบอร์ดที่จะได้แบบเป็นพวกของกระจุกกระจิกอะไรก็ว่าไปรวมถึง figure นะครับ แล้วก็ Chapter ห้า แล้วก็คือมันออกมาทั้งหมด ห้า เซตแล้วด้วยกันนะครับ ส่วนวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำ thumbnail spoil ไหมว่าผมสั่งตัวอะไรมานะครับ แต่ว่าแม่งไม่มี bubble เลย <laughs> แม่งมีแต่กระดาษหนังสือพิมพ์ Holy shit โอเค อย่างอย่างน้อยรักโลกแล้วกันนะ ผมดีใจกับเรื่องนี้นิดนึงแล้วกัน โอเค ก่อนอื่นเรามีแก้วมาเพิ่มด้วย สอง อันนะครับ ขายเป็น bundle นะครับ มีแก้วมาด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมขอไปดูในตารางนิดหนึ่งดีว่าแก้วมันได้อะไรบ้างวะ อ่า มีทั้งหมด สอง ลาย มีเป็นอลิสกับ Soda นะครับ คิดว่าอาจจะทั้ง สอง ลาย หรืออาจจะซ้ำว่ากันไป โอเค อันนี้เป็นอลิสนะครับ ผมน่าจะต้องแบบมือไว้งี้ อ่า ใส่น้ำน่าจะสวยขึ้นเยอะแหละ ขออนุญาตเก็บดีก่อน ก่อนจะโยน มันมีขอบลิปสติกด้วยนี่หว่า โอ้ เพิ่งเห็นเลย แน่ ทิ้งรอยไว้ด้วยนะฮะ น่ารักแฮะ เป็นแบบ tiny detail ที่เมื่อกี้ ถ้าไม่เห็นข้างกล่องก็จะไม่สังเกตเลยนะว่า เออ มันมีรอยลิปสติกด้วย โอเค อันนี้หวังว่าจะเป็นของ Soda นะ อ่า เย็บ Soda นะครับ แล้วก็มีรอยลิปสติกข้างหลัง ฮึบ อ่า ต่อไปเป็น figure ซึ่งผมก็พูดเลยตรงนี้แล้วกันว่าผมสั่งของ Noir มานะฮะ ของ Blanc เนี่ย ผมไปแอบเห็นตัวจริงมาละ แล้วก็เห็นรีวิวมาบ้างแล้วว่ามันไม่ค่อยสวย <laughs> เพราะงั้นผมก็เลยกำลังหวังๆอยู่ว่าตัวนี้จะสวยไหมนะฮะ บอกตามตรงว่าผมรอตัวเนี้ยมานานมากๆแล้วนะครับ คือผมไม่มีใครในดวงใจ เอาจริงๆอะมีในดวงใจบ้างแหละ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบผมรอมานานเหลือเกินนะฮะ มันวางขายไปเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหานะครับ แล้วก็ผมก็สั่งของส่งมาทางเรือเนาะ ก็ใช้เวลาสักนิดหนึ่ง ก็เพิ่งจะมาถึงนะฮะ ขออนุญาตมาแกะดูเลยแล้วกันนะ เอ๊ะ เหมือนกับเขาบอกว่ามันเป็นงานฉากด้วย ผมเลยไม่แน่ใจว่ามันมีฉากข้างใน ไม่มีนี่ หรือว่าเพราะว่าอันนี้มันเป็นรางวัล B ด้วยหรือเปล่า Blanc เลยมีอะไรอย่างอื่น <laughs> นอกเหนือจาก figure ฮึบนะ ขอแกะต่อนะครับ คิดว่าน่าจะมีเทปอีก เออใช่ มีเทปจริงด้วย ในซีรีส์ NIKKE เนี่ยผมเองก็มีเป็นตัวแบบทับถ้วยมาม่าไปสองอันด้วยกันนะครับ มีเป็นของโดโรธีกับอีกตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าผมน่าจะรูปขึ้นในวิดีโอแล้วแหละว่าเป็นตัวไหนนะครับ ก็โดโรธีเนี่ยเพิ่งมาถึง จริงๆก็ออกสักพักแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งมาถึงในมือผมนะฮะ แล้วก็ผมไม่ค่อยจะมีพื้นที่เก็บ collector ของทาง NIKKE แล้วนะครับ บ้านผมมันมีอยู่แค่นี้ แล้วก็ผมก็เลยตระหนักนิดนึงว่าถ้าจะเก็บก็จะเก็บแต่ตัวที่ชอบนะ ซึ่งปัจจุบันลายของ NIKKE มันก็มี figure ออกมาเยอะมากๆแล้วนะฮะ บางตัวละครมีมากกว่าหนึ่งตัวด้วยซ้ำนะ ขออนุญาตเคลี้ยง no อ่าทำฐานตก ไม่ได้ตั้งใจจะเคลี้ยง แต่มันก็บินไปแล้วจริงๆ ดีที่มันมีถุงอยู่ เอ่อ ถ้าผมจำไม่ผิดท่านั่งเขาจะเป็นย่อเข่าปะ มีตัวยึดอยู่ทั้งหมดสี่จุดด้วยกันนะ มาถึงเวลาลุ้นละ <laughs> ว่ามันจะมีตำหนิอะไรไหม ก็ก่อนหน้านี้เองที่เราได้มีการรีวิว Ichiban Kuji ของมอนฮันไปก็มีตำหนิเยอะแยะมากมายนะ ก็หวังว่าตัวนี้จะไม่มีให้ผมรู้สึกดีใจกับเงินที่สูญเสียไปหน่อยนะ What in the world is that? ผมไม่แน่ใจว่ามันมันมันมาจากไหนอะ <laughs> มันไม่ใช่ มันไม่น่ามือผมเพิ่งจะไปโดนด้วยซ้ำอะมันไม่น่าจะเพิ่งมาโดน เมื่อตะกี้เนี้ย ตอน unbox อะสำหรับดูด้านหน้านะตอนนี้ คือแบบ ก็สวยดีนะครับ ตรงอกเนี่ย มันมีให้เห็นถึงเหมือนกับ curve curving ที่มัน มันเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะฮะ ก็คือมันล้นออกมานั่นเอง ก็ถือว่าเจ๋งดีนะครับ detail บนปืนก็มีน้องกระต่ายวิ่งเนาะ นิ้ว นิ้วครบปะวะหนึ่งสองสามสี่ห้าครบ โอเค เอ่อ มีเหมือนข้อต่อตรงนิ้ว นิ้วมือขวานะที่จะเห็นเหมือนมันเป็นสะเก็ดนะนะ น่ะ น่าจะเห็นอยู่เนาะ ตรงสะเก็ดตรงข้อมือ ตรง ตรงนิ้วมือนะฮะ ตรงขาเนี่ย มันมีมันๆอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันไม่ใช่มันนิ้วผมอะ <laughs> แล้วมันรู้สึกว่าเออ มันแปลกๆนะครับ ตรงส่วนขาเนี่ย พอมาดูใกล้ๆแล้วอ่ะ มันจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นเนื้อเดียวไปเลยนะครับ มันไม่ มันไม่ได้ feel เหมือนกับแบบเป็นขาใส่เลกกิ้ง แล้วก็มีตะข่ายอะไรพวกนี้นะ feel มันดูแย่ๆไปหน่อยนะ แต่ว่า ก็ไม่เลวสักเท่าไหร่นะฮะ ส่วนผมด้านหลังเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่ามันมี ชิ้นส่วนกี่อันแล้วก็ เอามาประกอบประกอบเข้าด้วยกันนะฮะ โดยเฉพาะผม ตรง ฟากนี้นะ เนี่ยนะฮะ มันจะมีเห็นเลยว่ามันเป็นชิ้นส่วน หลายอันมาต่อกัน ด้านบนหัวก็ด้วยนะครับ ก็ ชิ้นใหญ่หน่อย ถัดมาก็น่าจะเป็น detail ของหูมั้งที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะจุดเล็ก แล้วก็ จะต้อง ค่อยๆ paint นิดนึงนะฮะ ก็รู้สึกว่ามันมีตกขอบในหูฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายนะ ตรงนี้นะ มันเหมือนตกตกขอบไม่รู้ ส่วนดวงตา คิดว่าโอเคอยู่ เออผมไม่ค่อยรีไม่ได้รีวิวอะไรแบบนี้นาน ค่อนข้างจะมึนกับการ <laughs> สลับมือไปสลับมือมา อ่ะ แต่ผมว่าปืนโอเค อืม ปืนมันมีจุดที่มันแบบ detail เล็กเยอะมากนะ โดยเฉพาะแบบ มันจะมี decal ปืนกระต่ายที่อยู่ปลายสุดของปืนอ่ะ ผมรู้สึกว่า อ่า วงกลมนั้นน่ะ วงกลมมันเล็กๆนั่นแหละ มัน มันรู้สึกว่าจะยากมาก แล้วก็เหมือนมันมีบางจุดที่เราสามารถเอา แต้มกันดั้ม marker แล้วมันลง detail ได้เพิ่มนะ แต่ว่า อืม ไม่ ไม่แน่ใจว่ามันควรจะทำหรือเปล่า ริบบิ้นเหมือนจะไม่ค่อยสวยนะฮะ จะเห็นได้ว่าริบบิ้นด้านขวามือสีมัน สีทองตรงนั้นมันแปลกๆนิดนึงนะฮะ อืม ผมตรงนี้ก็มีตำหนิข้างในแต่ว่าน่าจะเป็นตำหนิชิ้นส่วนนะ มันเลยรู้สึกว่ามันมีมีขาวๆนิดนึง เอ่อผมไม่แน่ใจว่าผมควรโชว์ตรงไหนต่อบ้าง อ่าไป ไปดูตรงนี้ต่อแล้วกันอ่ะ ก็ในส่วนชุดมันก็ ไม่เชิงสีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สีดำดำเงาอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่า ก็ก็รู้สึกว่าเฉดมันตัดกับ ส่วนขาส่วนสะโพกลงไปอยู่เหมือนกันก็ ใช้ได้นะ อ่ามาด้านหลังอีกสักรอบนะ ก็เป็นหางกระตุย แล้วก็ที่ข้อเท้าก็มี เหมือนเป็นเม็ดกระตุยด้วย ละมั้ง <laughs> ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ อ่ะ ก็ น่ารักดีนะฮะ จำไม่ได้แล้วผมซื้อเป็นเยนไปเท่าไหร่ แต่ว่า ได้หมดเนี่ย รวมส่งด้วย ผมได้รู้สึกจะ ต่ำกว่า พันเก้าร้อย นะฮะ ส่วน Blanc เนี่ย ผมเห็นคนไทยปล่อยที่เขาบอกว่ามีตำหนิเยอะๆนะ เขาปล่อยอยู่ที่ประมาณพัน พันแปดมั้ง ก็ ชุดนี้ถือว่าสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ทั้งเซตเนี่ยเป็นธีมกระต่ายนะฮะ ก็ สามารถไปลองหาดูกันได้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆเราพูดถึงตัว last one ด้วยแล้วกันนะครับ กับ Soda ก็ ผมยังไม่เห็นใครรีวิวเลย อาจจะผมไม่ได้ไปหาด้วยหรอมันก็ คิดว่าน่าจะ อาจจะมีตำหนิบ้างแต่ว่าตัวมันน่าจะใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ อืม เป็นตู้เขาเรียกว่าอะไรเป็นบอร์ดที่ผมคิดว่าก็ก็น่ามาจับเล่นอยู่นะ ถ้าเกิดว่า เข้ามาที่ไทย เอ่อ จะมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ควรพลาดก็คือการลองปักตะไคร้ลงไปใน ลงไปในแท่น แต่เฮ้ จำที่ผมบอกได้ไหมครับว่ามันมีทั้งหมดสี่จุดด้วยกัน ผมไม่รู้ว่าจุดที่สี่มันเอาไว้ทำอะไรวะ อ่ะ โอเค หลังจากลองแล้วก็รู้สึกว่า มันจะเป็นเดือยที่เอาไว้รับน้ำหนักเข่าด้านขวานะครับ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ลงไปถึงตรงนั้นอะสักเท่าไหร่ แต่ว่าผมคิดว่ามีอะไรแบบนี้ safe ก็ น่าจะดีกว่าแหละ นะ ผมพยายามเอาข้อมันสุดเดือยทุกขาทุกข้างแล้วนะ แต่ว่า นั่นแหละ มันก็ยังไม่ได้เอาเข่าชิดอะไรขนาดนั้นนะฮะ อืม แต่ว่ามี safe ก็ก็ดีกว่าไม่มีแหละ อ่ะ ก็ถือเป็นการรีวิวที่ เรียบๆง่ายๆนะ เอามาฝากกันในวันนี้ ไม่ได้เชิงขิงสักเท่าไหร่เลยนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่า อืม นี่เป็นหนึ่งใน main ที่ผม อยากมีมาครอบครองสักพักแล้วนะ งานก่อนหน้านี้ที่ปล่อยปล่อยออกมา มันเป็นพวกงานเรซินแล้วผม ไม่ไหวจะเก็บนะ ขนาดใหญ่ด้วยแล้วก็แพงด้วยอะไรประมาณนี้ อ่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ผม พูดถึงรายละเอียดประมาณนี้แหละ แต่ว่าไปหาแหล่งอะไรยังไงที่ไหนก็ลองดูละกันนะครับผม เอาไว้ไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านตามรับชมนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ